อ้าวบ่มีตะปู
สวัสดีครับผมบ่าวบึงกาฬพาเลาะครับผม นี่พาพี่น้องมา ตึกเบ็ดครับผม กับน้องตะวันครับผมเนี่ยเป็นยังตะวันเนี่ยเฮา
เนี่ยเป็น
เป็นยังแน่
เนี่ยเบ็ดตะกร้อครับทำหมัก
ทำมักพี่น้อง
ครับ สูตรปลาเล็ก
ครับผม ใส่โฟมพร้อมมาเลย
ใส่โฟมพร้อมเลย
ติดตามของผมพี่น้องบอยนะครับผมต่อหน้าเฮาละ
ตกปลาหน้าร้อนครับช่วงนี้
สิมีบ่ครับผม สูตรทำนี้มันยังนี่ปลายังกินนี่
ปลานิลสูตรทำสูตรทำปลานิล
ปลานินปลานินดิ โฟมในปลานั่นบ่
โฟมล่อปลาโฟมเอาไว้ล่อปลาโฟม
ไทยบ่ บ่ ถ้าติดตามผมพี่น้อง
รอติดตามผลงานเลย
ครับผมอึดเบ็ดก่อนพี่น้องแต่งเบ็ดก่อนครับผม
มันที่จอดโฟม
ใส่หำแล้วครับผม แล้วก็ใส่โฟมครับผม ใส่ตามเบ็ดเท่าเลยบ่โฟมอ่ะ
แม่นแล้วเราก็ใส่ในตะกร้อมันนี่แหละ
อืม
ตักโฟม
ผมบ่ค่อยถนัดพี่น้องเรื่องเบ็ดนะครับผม ผ่านฝนละเรื่องเบ็ด ซื้อเบ็ดมาสองสามหลังครับ ได้กินปลาก็โตนี่
โอ้ลมเย็นดีขนาดได้พี่น้องเอ้ย
ครับผม มันเป็นบรรยากาศคะแนนครับพี่น้องมันนี่
อาจสิฮ้อนบ่ฮ้อนปานใดตัวนี้
มีลมมา หน่อยนึงครับผม เด้โอ้บอลแล้วเนี่ยตะวัน บอลแล้วบอลแล้วปลายังวะ
นี่น่าจะน้ำตื้น เราจะลึกไปทางน้ำลึกเลยพี่น้อง
เดี๋ยวบอลแล้ว เอาพี่น้องถ่ายติดตามครับผม ไป ทางไหน ตึกได้อยู่ทางไหนลองดู <laughs> ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง บ่ได้มักเล่นบ่เนี่ยดึงมาเล่นบ่
บ่เลยเนาะมักไว้แล้วเนาะ
มักพร้อมบ่เนี่ย
มักแล้วเนาะ
โอ้บ่รู้เรื่องเบ็ดเลยครับผม ถ้ามันตอดออกมาสิตึงวะ ครับผมพี่น้องถ่ายยักหน่อยครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผมตัวนึงครับผม ไปยังนะ
อังวะ
ปรากฏบอกว่า
โมเมนเลย
ฮะ
โมเมน
ไปยังวะ ป้าถ่ายยังโดนพี่น้อง
อ่า
ไปยังตะวัน เพื่อนไปยังเนี่ย
ตัวแรกมาจังวะปลาบึ้งห้อยบ่
ยังวะแม่นบ่
มันคือปลาหยังวะ
แม่นบ่พี่น้องนี่
โอ้มันคือปลาหยังวะ
ป้า ถ่ายยังโดนครับผม
<laughs>
ตาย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 
บึกน้อยบ่วะปลาบึกน้อยบ่วะ
น่าเนาะน่าจะแม่นอยู่
ว่าอยู่
น่าจะเป็นแบบบึกหน่อยครับผม
มียังเอาไปปล่อย
ตัวแรกตัวแรกครับผมตัวแรกพี่น้อง ตายพอดีเฮา
อืม หมดทางแล้วว่ะเอาเอา
ติดตามบาทต่อไปครับผม ป้าด
โอ้ทางหนูตั้งนานครับ
นั่ง ครับผม ทางโดนพี่น้อง รับตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเขาจะขังน้ำไว้เนาะเพื่อนั่นเขาจะไปปล่อยสระเขาก็ได้
แมนแมนแมน เอาเงี้ยแค่นี้บ่
เอาเงี้ยแค่นี้ไว้ก่อน เอาน้ำขังปลา
โอ้ได้ตัวใหญ่พอคือเนาะตะบัน
อืม
น่าจะเป็นปลาบึกนี่มั้งเนี่ย
ปลาบึกนะนั่นจะแม่นปลาบึก
จำตัวน้อยครับผมยังบ่ใหญ่
บึกหน่อยนะครับ
ครับผมพี่น้องคอยติดตามต่อไปครับผม
เราติดตามตอนต่อไป
นี่ครับผมพี่น้องผลงานเขาครับผม ได้สองตัวครับผมแต่ว่าปลานี่นี่ ผมท้ายไม่ได้ครับผมเพราะว่าแบตเบิร์ดครับผม อันนี้คือ ตอนกลับพี่น้องอันนี้ แต่ว่าตัวนี้นี่คือพี่น้องน่าจะคิดอยู่นะครับนะผมเพราะว่า ถึงเบ็ดตอน ดึงขึ้นมาครับผม นี่
ปลาบ่เลี้ยงเขา
แม่ครับผมเพราะว่า ปลาเป็นอย่างคือมีปลานิ้นขึ้นมา แม่นเนาะขึ้นมา อันนี้คือว่าเขาไป ซิดบ่อเลี้ยงกันบ่
แม่ครับไปดึกบ่อเลี้ยงครับเพราะว่าไปดึกบ่อเลี้ยงเพราะว่า
แม่ผมบ่อเลี้ยงครับผม เพิ่นก็ว่ามีอยู่
ปลานี้มันเป็นปลาบึกปล่อยไหมครับตัวนี้แต่ปลานิ่นนี่มันปล่อยโดนแล้ว
แม่นแม่น แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามีปลานิลแน่ละปลาหยังอ่ะ
ปลาบึกปลากดครับปลากด
เออปลาโคตรแน่ปลาโอ้หลายปลาอยู่พี่น้องเพราะว่ามันมีหลายบ่อครับผม
แม่น
แล้วก็ให้ให้เฮาเลือกเลือกเอาว่าเฮาสิเลือกเอาอยู่บ่อใดครับผม บ่อนี่เพิ่นว่ามีปลานิลพร้อมผมก็เลย โอ้
โอ้ตั้งแต่บ่ายสองแล้วครับสี่โมงแรงเลยตอนนี้ครับ
แม่นแม่ครับผม ปลาเลี้ยงเออจริงแต่ว่าบ่ได้ง่ายๆครับผมแต่ว่าเออคือจะบอกว่าพี่น้องว่า
กินยากเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่ครับผมก็อยากบอกพี่น้องว่ามันเป็นปลาเลี้ยงอยู่แต่ว่าก็บ่ได้มาง่ายๆครับผม ขนาดตัวนี้ก็ใช้เวลาโดนเติบเลย
ขนาดตัวน้อยเนี่ยผมยังใช้เวลาสองชั่วโมงเลยครับ
แม่นครับผม ใช้เออนี่มื้อนี้เฮาใช้เวลาเบิดมื้อเลยครับผม แต่เพิ่นก็ มันคิดกันไหนล่ะ
มา มันคิดกิโลละห้าสิบบาทครับแล้วแต่เราจะตกตกได้เบิดมือครับกิโลละห้าสิบเนาะ
โลละห้าสิบบาท แต่ว่าบ่ได้ง่ายๆครับผมพี่น้อง
มันทำบ่ได้ง่ายเลยครับ
ครับผมครับผมแม่นอยู่ แต่อย่าบอกพี่น้องว่าเฮาไปมื้อนี้เฮาไปไปตกบ่อบ่อเพิ่นเลี้ยง
แม่นครับอันนี้คือเราไปตกบ่อเพิ่นเลี้ยงมาครับ
แม่นแม่นครับผม ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ง่ายๆพี่น้อง เอาผมยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ล่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มาสองตัวแล้วครับผม ว่าตัวปลานิ่นเนี่ยเบ็ดเบ็ดครับผม ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องในเบื้องแล้วก็ตอนนี้เฮากำลังเสียกินครับผมมามาฮอดบ้านแล้วนะ
แม่น
ครับผม แล้วก็ติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่แล้วครับผมคลิปนี้บ่าวกามาเล่าเอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ